เตะตะกร้อที่แค่ได้ยินก็อยากเห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวไอราดาคำพัฒน์กรุงเทพมหานครค่ะที่โรงเรียนช่วงตอนพักกลางวันเล่นตะกร้อกันอยู่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ย อะไรเนี่ย เล่นเซปักตะกร้อค่ะ เฮ้ย ผู้หญิงใส่กระโปรงจะได้ไง ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนหนูใส่กระโปรงเตะได้ เฮ้ย ลูกเสิร์ฟต้องยกขาสูงนะน้อง ไม่ใช่ปัญหาหนูค่ะปัญหาของมัน เอาเฮ้ย แกเตะเลย เดี๋ยวฉันโยนให้ เฮ้ย แกไม่โป๊ด้วยนะ เออ เตะเลยเต็มที่เต็มที่ โอ้ยไปเต็มเลยโอ้โหไม่โป๊จริงๆครับแต่เจ็บครับโอ้ยเห็นฟ้าเลย ดูอีกทีครับ น้องผู้หญิงคนนี้จะเสิร์ฟเซปักตะกร้อครับ แล้วนุ่งกระโปรงอยู่ก็เลยต้องเสิร์ฟแบบนี้ โอ้ยเล่นอะไรอย่างนั้น ทั้งกล้องทั้งคนกระจายเลยนี่ทีมชาติมาเสิร์ฟเนี่ยยังไม่ได้อย่างนี้เลยนะเนี่ยไปเปิดโอ้น้องเพื่อนเนี่ยนะตากล้องเนี่ยไม่น่าตื่นแล้วล่ะ โดนเต็มๆขนาดนี้อุ้ยแต่น้องผู้หญิงเนี่ยนะครับ สุดยอดจริง ๆ เลย
โอ้สุดยอดจริงๆเหมือนวิ่งจนบวชไล่กวดพระจันทร์โอ้สุดยอดสุดมานเหมือนวิ่งดวงจันทร์สนั่นดวงดาว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนก็โยนให้ค่ะ แล้วสรุปหนูก็เตะพลาดไปโดนเพื่อนที่กำลังถือกล้องถ่ายคลิปอยู่ค่ะ โดนตาเต็มๆเลยค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็แบบไม่ได้โกรธกันนะคะ เพราะว่าแบบแค่เล่นๆขำๆกันค่ะ
ไม่โป๊แต่โป๊ะมาก โป๊ะทั้งกล้อง โป๊ะทั้งหัว
ขอขอบคุณคุณไอรดาคำทัศน์กรุงเทพมหานคร เรื่องเตะตะกร้อโดนกล้อง